ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สมานโภชนา 5 ดาวนะครับ แต่ว่าขายลูกชิ้นปลากายทอด และที่ผมชี้อยู่เนี่ยเขามีระบบใบพัดด้วยนะ เป็นยังไงตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สวันนี้ครับ
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับพี่สมาน
ดีครับ
โอ้โห ลูกชิ้นร้อนๆ เห็นมีใบพัดหมุนด้วยแปลกจังเลยทำไมอะครับ
เพราะว่าร้อนมือครับผมขี้เกียจคนด้วยครับ
ขี้เกียจคนอย่างนี้มันได้ทั่วถึงด้วย
ครับผม
คิดเองป่ะฮะ
คิดเองครับ
แล้วถูกก๊อปปี้ยัง
ก๊อปไปแล้วครับ
ลูกชิ้นพี่ขายไงครับ
ชุดละ25ครับครึ่งโล85ครับผมมีแบบนุ่มกับแบบกรอบครับผมปนกันก็ได้ครับผม
แบบ ร้านเปิดกี่โมง
ประมาณเที่ยงครึ่งจนถึง3 ทุ่มครับ
ร้านอยู่ไหนเขาจะได้มาชิมกัน
ตลาดพิบูลวิทย์4ครับผมข้างเซ็นทรัลติดกับโรงเบียร์ฮอลแลนด์ถนนพระราม2ครับ
พี่สมานจับได้สีเขียวนะครับเอาตุ๊กตาน้องเติมสุขใส่ทิชชู่ไปจับได้สีน้ำเงินนะครับเอาพวงกุญแจไปนะครับ
ครับผม
พร้อมอ้าวจับเลยแพงสีน้ำเงินครับอย่าลืมตามไปชิมครับลูกชิ้นปลากายทอดชื่อร้านว่า
สมานโภชนาครับ
วันนี้เราก็มอบพวงกุญแจน้องเติมสุขให้เลยนะครับ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ย่านนี้มีของอร่อยนะครับกับตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สนะครับวันนี้เรามาไกลถึงจังหวัดอุดรเวลามาอุดรตื่นเช้าคุณผู้ชมไปทานอะไรครับไข่กระทะโอ้โหดังทั้งจังหวัดเลยนะครับแต่วันนี้ผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับร้านนี้เลยนี่คอฟฟี่บัตเต้ครับไม่มีไข่กระทะครับแต่มีอาหารอร่อยๆหลายอย่างน่าลิ้มลองและน่ามาทานเป็นอย่างยิ่งครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับป้ามุย
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาอุดรนะฮะมาเยี่ยมร้านคอฟฟี่บัตเต้ปกติเขามาอุดรต้องกินไข่กระทะกัน
ค่ะ
ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นครับ
เราอยากให้มันแตกต่างว่ามีอาหารอย่างอื่นมั่ง
อ๋อ
ทีนี้เราก็ขายแบบว่าเราอาหารของเราเป็นอาหารอินโดจีน
ครับ
รับ AEC เวียดนาม
ครับ
ลาว
ลาว
จีน
จีน
ก็ของฝรั่งเศสที่มาทิ้งไว้ที่ประเทศลาว
เมนูเด็ดๆเลยเห็นเขาบอกที่นี่มีหลายเมนูเลยที่น่าสนใจอย่างเช่นข้าวต้มเห็ดชาจีนใช่ไหม
ชาจีน ใช่ค่ะ
มันคือไงฮะใส่เห็ดแล้วก็ใส่ใบชาลงไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คือชื่อของมันเป็นเห็ดที่เขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกฉาสู้กูเหมือนดอกไม้จีน
ไม่ใช่ อ๋อ
แล้วก็มาใส่เห็ดหอม เห็ดหูหนูเป็นเห็ด3อย่างแล้วดีต่อสุขภาพ
อ๋อ ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วเห็นยังบอกยังมีเขาเรียกอะไรขนมปังที่ประเทศแล้วกินกันยาวๆ
อ่า แต่ของเราอันเล็ก
อันนั้นเรียกว่าอะไรฮะ
เรียกข้าวจี่ปาเต้ที่ลาวนะคะ
เปิดมากี่ปีแล้วแบบนี้
8 ปีแล้ว
8 ปีแล้วแล้วเห็นเวลาเปิดปิดตลกมากคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
เขียนไว้เนี่ยนะบอกว่าวันเจอเปิดจันทร์ถึงเสาร์เปิด 6:29 แล้วไปปิด
ใช่
2:49 14:49 เพราะอะไรทำไมต้องลง9เลขนำโชคเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเลข9 <laughs> ใช่
อ๋อนำโชคด้วยผมจะไล่ชิมทีละเมนูเลยนะคุณผู้ชมนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะเนี่ยมีข้าวต้มเนี่ยเห็ดชาจีนซึ่งอยู่ข้างๆผมนี่นะครับเห็ดชาจีนตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีนี่สลัดฮอยอันนะครับนี่ก็เป็นขนมปังที่ทางประเทศลาวเนี่ยนะแล้วก็มีสลัดหลวงพระบางนี่แล้วก็สเต็กแม่โขงอันนี้เป็นโรตีติดพันแล้วก็นี่ป้าหมุยแถมมานี่เป็นโรตีไส้แกงกะหรี่ผมชิมดีกว่าเริ่มต้นจากนี่ ข้าวต้มเห็ด ชามนี้สนุกตรงเคี้ยวเห็ดอ่ะเคี้ยวไปเรื่อยกุ๊บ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 ชิมคำแรกก็ต้องมีคำสอง นี่ถ้าเกิดใครไปที่ลาวเนี่ยข้ามไปยาวมากนะฮะขนมปังเนี่ยป้าหมุยแกมาย่อส่วนเหลือแค่นี้สำหรับพวกเรากินง่ายเลยขออนุญาตใช้มือ สเต็กนี่แม่โขงแม่น้ำโขงเราแล้วก็มีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยผมบอกแล้ววันนี้บนโต๊ะไม่มีไข่กระทะเลย นี่อันนี้ฮะโรตีติดพันบอกกินแล้วต้องกลับมากินอีก ข้างในนี่มีทั้งสลัดมีทั้งกุนเชียงนะฮะมีทั้งโอ้ยเคี้ยวไปนี่กรุบกรับกรุบกรับรสชาติหวานๆสลัดหลวงพระบางสำหรับคนที่ไม่อยากอ้วนยามเช้านี่ได้เลยนะฮะปิดท้ายด้วยสลัดฮอยอันแต่เชื่อไหมว่าไปเวียดนามเราก็ไม่เจออะไรอย่างนี้นะของไทยอร่อยกว่าเยอะเลย เป็นสลัดที่ใส่เขาเรียกบัฟเฟิลลงมาด้วยหมูแผ่นแล้วก็เวลามากินร้านเนี่ยดูเหมือนเราเป็นคนโบราณไงก็ไม่รู้บรรยากาศมันดูเก่าๆนะฮะอยู่ในอดีตอะไรเงี้ยนะฮะมาถ่ายรูปได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับคอฟฟี่บัตเต้นะครับร้านนี้หาไม่ยากอยู่ที่ไหนครับ
ถนนตำรวจข้างกสิกรสาขาโพสีจังหวัดอุดรธานีเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย2 โมงโดยประมาณนะคะ
จันทร์ถึงเสาร์นะคุณผู้ชม
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
ครับวันนี้ผมก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้ 1 ถังนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สมอบให้ด้วยนะครับปกติสั่งแก๊สแล้วไหนครับ
ค่ะ ค่ะ โรงบรรจุแก๊สกิติเรืองแสงค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปมอบโชคต่อกันเลยครับร้านคอฟฟี่บัตเต้นะครับบอกว่าสั่งแก๊สนะครับจากโรงบรรจุก๊าซกิติเรืองแสงจังหวัดอุดรนะครับวันนี้ผมก็เลยมามอบ
ค่ะ
1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สให้กับคุณปองนะครับ
ย่านไหนมีของอร่อย ของดี มีเอกลักษณ์ ส่งมาที่ตู้ปณ33 ปณจยานนาวากรุงเทพ 10120 รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง ช่วงแจกเป็นล้าน โชควิ่งชน คนโอนโบตันปี 56
สวัสดีครับพี่สุบิน
สวัสดีครับผม
คืออยากจะถามว่าแถวนี้มีอะไรน่าอร่อยบ้างครับพี่
โอ้โหแสดงว่าถามถูกคนแล้วตอนนี้ร้านเสยเป็ดย่างใกล้ๆนี้เอง
อ๋อ โอ้ย
อร่อยใช่ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องลองไปชิมหน่อยแล้ว
แต่ก่อนไปรับมุกผมไม่ทันก่อน
อ๋อได้ตามธรรมเนียมว่ามาเลยครับ
ทำไมโลกถึงร้อนตอนนี้
โอ้โหพี่เดินไปไหนก็เหงื่อแตกใช้ไฟเยอะภาวะเรือนกระจก
อืม ผิดครับผม
ฮะ
แงวเลยฮะ
แล้วมันร้อนเพราะอะไรพี่
หมีขั้วโลกครับ
อะไรพี่ร้อนเกี่ยวอะไรกับหมีขั้วโลก
ก็หมีมันขั้วโลกอยู่ฮะตอนนี้
โลกเลยร้อน
ถูกต้องครับผม
ตายตายตลกจริงๆเลยเนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์นะครับมอบให้สุบินเภสัชสมุทรสาครด้วยนะครับ
ครับผม
ตายเพราะหมีขั้วโลก ขอบคุณร้านเสยเป็ดย่างนะครับอยู่ตลาดแม่เนยสมุทรสาครหลังสถานีรถไฟนะครับคุณผู้ชมครับแจกเป็นล้านครับโชควิ่งชนคนโอมโบตันปี56นะครับซูซูกิสแมัชทองคำและรางวัลอื่นๆเพียบเลยนะครับรีบส่งเข้ามานะครับเดือนสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันนะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสไม่ต้องห่วงครับสมทบไปจับในครั้งต่อไปเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับ
สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปี 56